จริงเหรอ
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราอยู่ที่งานเกษตรแฟร์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โซนเครื่องเล่นนะครับ มีเครื่องเล่นให้เล่นมากมายเลย และนี่คือบรรยากาศช่วงเย็นๆของงานเกษตรแฟร์นะครับ โซนเครื่องเล่น และนี่เป็นสีหน้าของพวกเพื่อนแล้วก็ผมนะครับ เราจะพาไปลุยกันร้านแรกเลยครับ พี่พนักงานใจดีมากๆครับ ให้ลองเล่นก่อนด้วย
เออเลือกไป เฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยเลยหนึ่งตัวเอาเดี๋ยวดูหนึ่งตัว
พอเล่นจริงเป็นไงครับ เพื่อนผมเก่งไหมใช่ไหมล่ะครับ ทุกคนได้ตุ๊กตามาตั้งหนึ่งตัวแบบงงๆ เอาไปนอนก่อน มาต่อกันที่ร้านถัดไปนะครับ เป็นร้านปาลูกโป่งครับ ผมบอกได้เลยว่ามีแค่ผมคนเดียวที่ปาโดนหนึ่งดอก แล้วก็รับตุ๊กตาไปหนึ่งตัว ไปกันต่อครับที่ร้านยิงปืนบีบีกันครับ เพื่อนผมเป็นมือปืนเก่านะครับ อื้อหือ ยิงไปปิ้ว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  และนี่คือผลลัพธ์ที่ได้ออกมานะครับ อื้อหือ เป็นไงครับทุกคน ยิงลมคมกริบไปกันต่อครับ เป็นร้านยิงปืนครับ มาดูว่าเพื่อนคนแรกครับ จะยิงเป็นยังไง เพื่อนยิงไปแล้วครับ เหมือนตุ๊กตามันแอบหนักไปหน่อย แต่โดนนะครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร มาถึงเพื่อนคนถัดไปครับผม ผมบอกเลยว่าคนนี้แม่นจัดครับ เป็นไงครับ โอ้โห ตุ๊กตาล้มไปหนึ่งตัว ยิ้มไปหนึ่งที และนี่คือเป็นบรรยากาศรอบๆของโซนเครื่องเล่นยิงปืนนะครับ คนค่อนข้างที่จะเยอะมาก ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่เด็กมัธยม มัธยมปลาย มัธยมต้นอะไรอย่างเงี้ยครับไปกันต่อครับที่เครื่องเล่นทากาดาดิสโก้นะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่ามีใครกล้าที่จะเล่นไหมครับ เพื่อนของเรา ที่เห็นเล่นกันสองคนไม่ใช่อะไรนะครับ ที่เหลือไม่กล้าเล่นนะครับ กลัวอ้วกแตก <laughs> ดูจากสีหน้าของเพื่อนๆแล้วน่าจะเวียนหัวน่าดู แต่ก็แอบสนุกเป็นหนึ่งกลุ่ม พอเล่นเสร็จแล้วก็ไปกันต่อที่บ้านผีสิงนะครับ จะเห็นได้ว่าเราได้ต้องซื้อบัตรมาก่อนนะครับ ถึงจะเข้าบ้านผีสิงได้ พอยื่นตั๋วให้พี่พนักงานเสร็จปุ๊บเราก็ลุยกันเลยสิครับ รออะไร สังเกตได้ว่านะครับ มีแต่เพื่อนๆผู้หญิงนะครับ เล่นบ้านผีสิงกันหมดเลย แต่พวกผู้ชายนี่คือกลัวครับ ยอมเสียสละให้ละกัน และนี่คือบรรยากาศรอบๆของบริเวณบ้านผีสิงนะครับ ก็น่ากลัวไปตามอย่างที่คิดเลย
ไม่เล่นละกูออกได้ไหมดิ
นี่คือหลังจากที่ได้เข้าไปแล้วยังยิ้มกันได้อยู่นะครับ ทุกคนดูแฮปปี้กันมากเลยนะครับ ไม่รู้ว่าบ้านผีสิงหรืออะไร
ทำอะไรกันอะ ไปยังไงอะ เป็นไรอะ ทำไมอะ จริงเหรอ ให้เพื่อนออกเพื่อนอยากไปก่อนปะ ไม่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 
พอออกมานะครับ ดูจากสีหน้าของแต่ละคนแล้วก็คงสนุกสนานกันน่าดู สภาพแต่ละคนนี่บอกเลยว่าน่าจะเหนื่อยกันน่าดูนะครับ และพวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ วันนี้พวกเราสนุกกันมากขอบคุณครับ